สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้พามาตกปลาที่จังหวัดปทุมธานีครับผม ก็ตกปลาบ่อครับบ่อหลังบ้าน เป็นบ่อธรรมชาติแต่ไม่มีการปล่อยปลาครับผม แต่ปลาก็เยอะพอสมควรครับผม เป็นปลานิลไซส์เล็ก เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศหลังบ้านครับผมบ่อว่า นี่ครับผม ก็จะเป็นโซนนั้นก็จะเป็น ที่เผาถ่านครับผม ตรงนี้ก็เป็นบ้าน ตรงนี้เป็นที่ตกปลาครับผม ก็เอาไว้ตกปลาเวลาเหงาๆเซ็งๆครับผม นี่ปลาก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ บ่อก็ มีเนื้อที่ประมาณ2 ไร่นะครับผม เบ็ดเราคร่าวๆครับ เบ็ดก็มีอยู่3 คัน แล้วก็เหยื่อลำผสมเรียบร้อยครับผม ก็ก่อนหน้านี้ก็ตกไปได้เป็น10 ตัวแล้วครับผม ก็ไม่ได้อัดคลิปครับ ก็จะมาอัดคลิปให้ ท่านผู้ชม ชมครับผมก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมเดี๋ยว ปั้นเหยื่อก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เยอะแค่ไหนครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2 โมง ก็จะตกไปจนถึงเย็นนู่นนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับผม ครับก็ โอเคครับท่านผู้ชมก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ลงไป3 คันครับผม ก็นี่เลยครับ3 คันเนี่ย ก็ปลาเล็กเยอะครับ ขึ้นเต็มเลย คือปลาตรงนี้มันรวมฝูงกันเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ตกง่ายหน่อยครับ ก็มาลุ้นกันครับผมว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า อยากได้ตัวเป็นโลเนี่ย มันมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยกินเบ็ด ดูครับ ถ้ามองไปจะเห็นฝูงปลาเยอะเลย เนี่ย ข้างหลังเขาจะทำ ตัดฟืนครับเผาถ่าน นี่เลยครับตรงโน้น กำลังทำงานอยู่ครับ ฝนก็กำลังมาครับผม มาดูกันครับว่าจะได้สักตัวไหม โอเคครับ เนี่ยดึงแล้วครับ เริ่มมีอาการ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเท่าฝ่ามือนี่แหละ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่เลยตัวเบลอเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็กินเร็วครับปลามันเยอะ ฝ่ามือได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปขังก่อนครับ เอาไปเก็บก่อน มีกินลึกด้วย นี่ครับ รุ่นนี้เลย โอเคครับผม ปั้นเหยื่อใหม่ก่อนครับ ใส่ขาสั้นมาเลยนะครับผม ไม่มีชุดตกปลาเหมือนเขานะครับ ไม่ใช่มืออาชีพครับผม ดึงแล้วครับ ตึกตึกแล้วตึกตึกแล้ว มีตักมีตึกอยู่ มีตักมีตึกอยู่ ถูกจริงๆครับผม โอ้ แอดเลย เข้าปากเข้าปาก ปากเข้าปาก เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แต้มที่2มาแล้ว เต็มมิดปากเลยครับนี่ไซส์ พอดีทอดเลยครับไซส์งามๆ ปลาดึงครับผม ตัวที่3กำลังมาครับผมรอไป75 นาทีครับหลุดบ่อยจริงๆตัวเล็กครับเบ็ดเบอร์10ปลาตัวเท่าฝ่ามือแต่ว่าเบ็ดมันใหญ่ กินแล้วมันหลุด โดนหอกใจ เยอะไม่เยอะท่านผู้ชมดู เยอะไม่เยอะ มาสองเลยครับ มาสองเลย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3กับบ่าย 4 โมงครับผมก็ได้เยอะพอสมควรครับ 7-8 ตัวครับผม ก็ กะว่าจะพอแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูปลารวมทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ตอนผม มาตกยังไม่อัดคลิปแล้วก็ ตอนที่ตกเมื่อกี้ครับผมประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ว่าจะได้เยอะแค่ไหนครับผม ขังไว้ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดู นี่ตรงนี้บ้านครับผม บ้าน ตรงนี้ที่ขังปลาครับผม ตึงตึงตึง นี่เลย เกือบ20ตัวได้ครับผม เกือบ20ตัวได้ครับผมตรงนี้ ก็พอกินอยู่ครับ ได้กินหลายวันอยู่ครับเนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับผมเป็นปลา บ่อธรรมชาติครับผมข้างๆมันจะเป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาแล้วก็เวลาน้ำแห้งปลามันก็จะลงมาที่บ่อครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นคลองน้ำ ไหลมาจากคลองระพีพัฒน์ครับผม ก็มีปลาให้กินตลอดปีครับไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาหมอ นี่เยอะ เยอะมากครับผม ก็ กะว่าจะพอแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตาม รับชมช่องด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม